ส่วนข้า คือ คอยนิมูน
Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวของชิบะด้วยกัน เนื่องจากมันมีโปรเจกต์ที่มีร่วมกันนะครับของบรรดาตระกูลหมาเนี่ยหลายๆตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์อย่าง Metaverse นะครับ อย่างคาบุสุกับชิบะ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget ก่อนนะครับ ท่านใดสนใจในการเข้าถึงเหรียญต้นน้ำ อันนี้ผมแนะนำเลย หรือจะ stake saving ได้นะครับ ผมว่าสะดวกกว่ากระดานหลักนะ ในเรื่องของเหรียญต้นน้ำ เพราะว่ากระดาน Bitget เขา list เหรียญเยอะ ถ้าเกิดคุณไปซื้อเหรียญต้นน้ำในฝั่งของ Ethereum ค่าแก๊สจะแพงนะครับ เข้ามาเก็บในกระดานดีกว่า ถ้าเกิดกระดานมีนะ ผมแนะนำประมาณนี้นะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ วันนี้เป็นข่าวสั้นๆนะครับ ประมาณสองข่าวนะครับ มาข่าวแรกเลยเนาะ ก็เป็นเรื่องของเว็บสาม Super App นะครับ อันนี้ก็คือ Upland ก็จับมือร่วมมือกับ Own the Dog นะครับ เพื่อเป็นเกียรติแก่ Dog Meme อันโด่งดังของ Dog Meme สากลนะครับ เนื่องจากคาบูสุกับ Shiba Inu มีโปรเจกต์ร่วมในการเรื่องของ Metaverse นะครับ จากนั้นคาบูสุเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Metaverse ส่วน Upland จะเป็นคาบูสุจะเป็นเรื่องของ Metaverse นะครับ ส่วน Upland จะเป็นเรื่องของ เว็บสาม Super App นะครับ จะเข้ามาช่วยกัน อันเนี้ยแดนนี่บาร์วูฟนะ หัวหน้าเจ้าหน้าที่ของ Upland ได้แบ่งปันนะครับ เกี่ยวกับ Own the Wolf ความร่วมมือตรงเนี้ย ก็เป็นข้อพิสูจน์ถึงความเติบโต โดยเฉพาะในกลุ่มโซนของญี่ปุ่นนะครับ ก็มีการทำ Metaverse นะครับ แล้วก็มีโอกาสสร้างเรื่องเกี่ยวกับคริปโตบล็อกเชนด้วยกันนะครับ โดยใช้กลุ่มว่า Own the Dog นะครับ ก็เป็นพวกคริปโตบล็อกเชน GameFi พวกนี้นะครับ ฉะนั้น Dog Meme เนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะนะครับ อย่าง Dog Club เนี่ยก็เป็นเหมือนกับศูนย์รวมนะครับของ Upland ที่เขาใช้ในการชุมนุมเป็นสวนสาธารณะนะครับ แล้วเขาจะมีการกำหนดในวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายนนะครับ ก็เป็นการเฉลิมฉลองวันดอสนะครับ ซึ่งในงานเนี่ยก็จะมีการแจกรางวัลของคาบูสุด้วย เพราะว่าคาบูสุเนี่ยเป็น partner ด้าน Metaverse โดยเฉพาะนะครับ ก็จะได้รับเหรียญรางวัลเป็น Bond the Dog นะครับ รวมถึงมีการเขาเรียกว่า Raise Fund นะครับ การบริจาคอะไรร่วมกันนะครับ ก็จะมีกิจกรรมร่วมกัน ฉะนั้น Dog Craft เนี่ยก็เสมือน Upland นะ ก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่รู้รายละเอียด ผมไม่ได้อยู่กลุ่มนี้นะครับ แต่ข่าวนี้น่าน่าสนใจ ฉะนั้นผู้เล่นปัจจุบันของ Upland นะครับ เขาก็จะเล่นผ่านกลุ่ม Own the Dog นะครับ ก็จะได้รับ Dog Block Explorer เอ็น เอฟ ที นะครับ เป็น เอ็น เอฟ ที แบบพิเศษของ Upland Metaverse นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มเว็บสามนะครับ แล้วก็จะมีภาพเอกลักษณ์ของคาบูสุนะครับ ที่เป็น เอ็น เอฟ ที มาออกมาขายออกมาแจกอะไรพวกนี้ออกมาทำไอเรื่องของ AirDrop นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ฉะนั้นการจัดหาอย่าง อ่า p a s d o w นะครับ ก็มีมูลค่าประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหกจุดเก้า อี นะครับ หรือ อี ที เอช เนี่ย ก็น่าตกใจนะครับว่ามี จำนวนเงินที่เทียบเท่าประมาณ สี่จุดแปด ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรม เอ็น เอฟ ที Dog เอ็น เอฟ ที อะไรพวกนี้ในวันงานนะครับ ดังนั้นเขาก็มีการพูดรายละเอียดประมาณนี้นะครับ น่าสนใจมากๆนะครับว่า Dogecoin เนี่ย หรือว่าชิบะจะออกมาเป็นยังไงนะ มีโปรเจกต์ร่วมกันเล็กๆนะครับ หลายส่วน เพราะว่าคาบูสุก็เป็นเหรียญหนึ่งที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ Metaverse น่าจะเป็นฝั่งของญี่ปุ่นนะ นะครับ ส่วนชิบะเป็นฝั่งของอเมริกานะครับ ก็มีกิจกรรม Metaverse ร่วมกัน อ่ะ เรามาพูดถึงเรื่องของไชโตชิคุสมะกันนะครับ ก็พูดในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาปี สองพันยี่สิบสาม โพสต์บน Twitter นะครับ ซึ่งเขาบอกอย่างนี้นะครับ ว่าตอนนี้ เขาได้นำฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดของ Shibarium แล้วก็มีบริการ นะครับ ชื่อชิปด้วยนะครับ แล้วก็มีเป้าหมายแนะนำการใช้งานนะครับ ก็น่าจะเป็นการบริการที่ชื่อชิปบนเครือข่ายของ Shibarium นะครับ เป็นกิจกรรมที่น่าจะสร้างให้แฟนคลับเนี่ยเข้ามาร่วม ในโปรเจกต์ด้วยกันได้ ต่อมานะครับเป็นข่าวสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะ จากกันนะครับ วันนี้มีประมาณสามข่าว นะ ตอนแรกหาได้สองนะครับ ข่าวสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวาฬ นะครับ ข้อมูลนี้มาจาก On-Chain นะครับ Into the Block นะ ก็เป็นการวิเคราะห์เกี่ยวกับธุรกรรมของคริปโตนะครับ ชิปขนาดใหญ่ได้เพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อยห้าสิบสี่จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีมูลค่าประมาณ หนึ่งแสน ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ ก็มีระยะเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วส่งผลให้การเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดที่ สามสิบห้าจุดเก้าเจ็ด ล้านดอลลาร์ในธุรกรรมชิปขนาดใหญ่ ซึ่งคิดเป็นประมาณ สี่จุดห้าหนึ่ง ล้านล้านโทเค็นชิปนะครับ ด้วยเหตุนี้ปริมาณธุรกรรมในแต่ละวันของชิปเนี่ยจึงสูงถึง ห้าจุดแปด ล้านล้านนะครับ อย่างน่าประทับใจเทียบเท่ากับ สี่สิบหกจุดหนึ่งสอง ล้านดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ชิปก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์ ห้า ตัว แปดพัน ดอลลาร์นะครับ มีการเพิ่มขึ้นสัก สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนื่องจาก ตลาดนะครับเกิดความผันผวน เอาแหละนะครับ โดยทั่วไปน่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะ วันนี้ข่าวไม่ได้เยอะนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับกลุ่มชิบะโดยเฉพาะนะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ฝากกระดาน Bitget ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี หนึ่งในบริการที่ผมติดใจสำหรับกระดาน OKX ระบบ พี ทู พี มีร้านค้ามากมายไม่แพ้กระดานอันดับที่หนึ่ง